ครับเกมเราวันนี้นะครับก็เจอกับนิวซีแลนด์นะครับก็นิวซีแลนด์ก็ ทีมนะครับก็อยู่อันดับต้นๆนะฮะของของของเอเชีย ก็ เด็กเราวันนี้นะครับก็ก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่ นะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าเรามีโอกาส ที่จะขึ้นนำเขาเรามีโอกาสที่ชนะเขานะฮะแต่เราปิดเกมไม่ได้นะครับแล้วก็การควบคุมของการเล่นของตัวเองเนี่ย ควบคุมไม่ได้นะครับวันนี้ ก็เลยทำให้ให้พลาดไปส่วนส่วนทีมสองนี่ มาเป็นเด็กใหม่นะครับเป็นเด็กใหม่ที่เราเอาขึ้นมาเล่นนะครับ ก็ต้อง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 ใช้ประสบการณ์อีกฮะก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ซ้อมแข่งไปเรื่อยๆ อาจจะมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ
เกมวันนี้เราก็ พูดถึงตอนช่วงแรกเราทำได้ดี แต่ว่า บอลช่วงท้ายเกมเรา คุมไม่ได้ เรานำเข้ามาตลอด เรา ทำได้เหนือเขาตลอด พอมาท้ายเกมเราไปเสียเองครับ ก็ขอขอบคุณแฟนๆที่เชียร์พวกเราก็ขอให้เชียร์พวกเราไปตลอดครับ เราจะพัฒนาทีมของเราให้ดีขึ้นครับ
ครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็ เป็นเป็นครั้งแรกครับสำสำหรับพวกเราสองคนที่ขึ้นมาเล่นในวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติชุดประชาชนครับเพราะว่าผมก็เคยเล่นแต่รุ่นที่ผ่านๆมารุ่น ยู สิบเก้า รุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ครับก็ยังแบบ มีความตื่นเต้นตื่นอะไรอยู่แถมแบบว่าโควิดมันห่างหายจากการแข่งไปนานครับก็เลยแบบมีความประหม่าแล้วก็เล่นไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ครับ
ครับสำหรับทีมของเราครับเรื่องสรีระร่างกายเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบการสกัดกั้นการทำเกมรุกของเรา ค่อนข้างที่จะยากลำบากก็เลยทำให้ เราเล่นยากในวันนี้ครับ